มาเที่ยวอุทัยธานีแต่ยังอยู่อยู่ตรงไหนกำลังจะเข้านครปฐมแหละ ใช่ไหมคะ
วนอยู่ได้
บ่นอยู่อะไร ไม่ได้บ่นอัดวิดีโอ เจอกันอุทัยธานีครั้งแรก
ไม่บอกวน วนอยู่ได้
อ๋อวน เออใช่เมย์ขับรถวนอยู่แต่งามวงวานไม่ถึงสักที
อืม
บ้าน เหม่งเปล่งแสงเดี๋ยวเจอกัน อ้วนร้องเพลงดิ
พูดเรียกมันดีๆเลย เรียกชื่อตัวเองทำไม
หนูไม่ได้เรียกชื่อหนูนะ
หน้าแดงมันถูกตบเลยใครเป็นโดนใครตบมา
หนูไม่ได้โดนใครตบ
หน้าแก
หน้ามันแดงไงวะ ตัวก็ไม่ร้อน เป็นอะไรติดฟัน
ส้นตีน ทำอะไรนะ
ก็ทำไมต้อง
หลงวนอยู่นั่นในป่านี้ยังไม่ได้ถึงไหนเลย
พูดเพราะๆค่ะ <coughs> พูดเพราะๆสิ
ปอปอ
อะไรของพี่เนี่ย
ให้กูเป็นไอ้ดำมาเลย
อืม <laughs>
แกมัวแต่ร้องเพลงไง วนอยู่นั่นแหละ
ก็แค่วนนะ เนี่ยพี่ขับมันก็ได้มาถึงแล้วไง
ป่านี้ยังไม่ถึงอีก ไม่ถึงไหนเลยนอนก็ไม่ตื่นจะบ่นคิดลบ
อืม
ใช่ไหม
อ้าว
คิดลบทำไมเนี่ย
หนูไม่ได้คิดลบหนูแค่คิดว่ามันไม่คงไม่ได้มา
เอาไม่โกหกอีกแล้วโกหกทำไมคิดลบก็คิดลบบอกเลย
เออคิดลบ
เออ คิดลบก็คิดสมัยไม่เห็นยากเลย นี่ทำไมเราไม่กินร้านนี้
อะไรอะ
นี่นี่นี่
คอคนเนี่ยเหรอ
โอ้ร้านที่คนเยอะวันหลังนอนน้ำนี้ดิ
อืมมันน่าจะมีอาหารป่าด้วยมั้ง
ใต้
อ๋อ โอ้ย
ไม่อร่อย
ป้าเกิดอะไรเนี่ย
นะ
อืมมันไม่
ไฟไหม้
ใครทำอ่ะ
ไม่เอา
จ้าอุทัยธานี
เพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว
ก็
การ
สองข้างทางก็เป็นประมาณนี้แหละนะ
ย่อมมี นี่เข้าใจ
แต่ว่าเราจะไปที่น้ำตกก่อน เหลืออีกประมาณยี่สิบหกนาที
ตามธรรมชาติ
ยังไม่ถึงตอนนี้ น่าจะเข้าอำเภอบ้านไร่แหละคิดว่า
สัญญาสังขารสิ่งห้านี้เป็นกรรม
อืม ไม่เคยมาภูเขาอ่ะ
ดังนั้น
ก็เคยมา เคยมาภูเขาแต่ไม่เคยมาจังหวัดนี้
ใครบันดาลดิน
เนี่ยป้ามันบอกว่าวัดท่ามนี่ไงป้าเดี๋ยวเลี้ยวน้ำตกเห็นไหม
จะเป็นไปตามกรรม
ผา
ตาม
อะไรนะ
ที่สัตว์
น้ำตกผาร่มเย็น <laughs> ใช่ไหมคะป้า
ไปนึกไปคิด
สวัสดีครับ
คิดจะขโมย เราก็
สวัสดีค่ะ
เราไป
ไปกัน
คิดไม่เอาละไม่
ทำไมเวลาเขาทำอ่ะ <laughs> มันดูแบบไม่เป็นขิงอ่ะ
มันก็ตามหน้าเรา
อันนี้ดูเหมือนขิงอ่ะ พี่ว่าไหม
หน้าก็เหมือนกันเลย
มีลมเย็นๆอยู่ใช้ได้เลยใช่ไหมปะ
เย็นเย็นเย็น
<laughs>
เรา ถ้าบอกจางจางเนี่ย
บอกจางๆแล้วควัน ฮะ
อยู่ในรูปโอ้โห
ที่มันรู้
หกโมงเช้า
ไม่เหมือนกับที่
หรือเปล่า
พระเจ้ามี
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ต้องทำอะไรใหม่แล้วเอามานั่งอ่านดูซิจะเป็นยังไง
สวยมาก
เราจะได้รู้ความจริง ธรรมพระเจ้าไม่ได้ยาก ไม่รู้ก็ บรรลุรู้ได้ เชื่อก็รู้ได้รู้ได้
อ้าโอ้
แล้วแต่เรา ไปขอไปปฏิบัติ เสร็จปุ๊บ
คืออะไร
นั่ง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 เข้าไป
หัวมัน
อ๋อ
เรื่อยๆรู้เอง
แรง
<laughs>
พระเจ้าเปลี่ยนเอง บอกอันหนึ่งในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปของเราก็ดี
โอ้เลิศ
ใครก็ตามจะต้องมีตนเป็น
สวยว่ะ
ไม่เอาสิ่งอื่นเป็น
เหมือนต้นแบบฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอะ
เป็นสรณะ
เนาะ
ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ
โอ้บ้านหลังนี้ปลูกตรงนี้เลย แบบ ลึกลับมากเลยอะ พี่ว่าไหม
ก็ไม่ก็ดีใจดี
<laughs> แต่ว่าดีอย่างคือมันมีแบบทางเดินแบบเป็นบันไดให้อะ
นี่แหละที่ผมดูมันก็เป็นอย่างนี้
มันจะเป็นน้ำตกลงมา น่าจะอยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะ อืม โอ๊ย อะไรทิ่มเท้าอีกแล้วอะปะ
รองเท้านี้มันไม่แน่น
เออ เดี๋ยวยังไม่ได้เปลี่ยน แต่ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว เฮ้ย <laughs> ตื่นเต้น
เย็นนะ ไม่น้ำตก
เออ
มีลาบมัน
<laughs> ประมาณนี้แหละ เอาอันแค่นี้เองเหรอ โอ้ ตอนลงไม่เท่าไหร่ ตอนขึ้นทำไงนี่ <laughs> มันไม่ได้เป็นอุทยานนะทุกคน โอ้ย นี่ อันนี้น่าจะเป็นฝ่ายที่เขาทำไว้หรือเปล่า เย็นนะ เหมือนอยู่ในป่าเลยค่ะทุกคน <laughs> เออ ตรงนั้นก็จะเป็นแบบ น้ำตกเล็กแต่น้ำตกใหญ่สูงๆที่อยู่ข้างบนมันต้องขึ้นบันไดตรงนี้ไปอีกอะ อ๋อ ไหนๆมาแล้วก็ จัดเลย ขึ้นมาถึงแล้วค่ะดูน้ำพุนะคะ
แบก จะแบกน้ำอีกเหรอ
น้ำพุคือแบบช่วงนี้ไม่ใช่หน้ามัน ไม่ใช่หน้าฝน โอ้ยหอบ <laughs> เดี๋ยวให้ดู
เราคิดว่าเรานั่นหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นต้นไม้
ยังหาไม่เจอ
แล้วยังจะขึ้นไปจ้ะ วิวนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวเราก็ต้องลงทางเดิมนั่นแหละ ตอนเดินว่าสบาย ตอนกลับ พอกัน โอ้ย เออ อ้าวถึงแล้วปะ
มีเหยื่อ
แต่ตรงนี้มัน
มีเหยื่อคนไหนมา
มันแบบว่ามันดัง น่ากลัวต้องเดินมาเบา เบาตรงไหนวะเนี่ย ยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ
พ่อแกนะ
พ่อฉันอะไรล่ะเนี่ยขาเล็กหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพ่อดูพ่อด่านะ
ขาเล็กหมดแล้วอ่ะ ฮะ พ่อไม่ว่าหรอก พ่อใจดี
พ่อไม่เล่น พ่อไม่เล่นโซเชียล
<laughs> ทำไมรู้อ่ะ ถามเถอะ ส้มโอ
มีเบรกแตกให้ชิมนะครับ
ค่ะ ป้าเอาไหมกินแล้วเบรกแตกเลยนะ
เด็กระเบิดเลยเห็ดนางฟ้า
หมดแล้วหมดแล้ว
นางลมทองถุงละห้าสิบเอาหมดแล้ว
เออต้องเดินไปดูต้นไม้ของหนู
ก๋วยเตี๋ยวก็หมดแล้ว
อายุสี่ร้อยปีจริงหรือเปล่า
ล้างมือบ่อยๆ
ต้องล้างมือบ่อยๆนะ
ทำไม มือสกปรกอ่ะ
ก็ปกติไม่ค่อยล้าง
มีก๋วยเตี๋ยวหัวล้านเนี่ย อยู่ไหนไม่รู้
แต่มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหัวเม่งนะ
ลุงดอน
ไปเอาจักรยานเลย
เนี่ยหนูก็ต้องตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆแบบเนี้ยแล้วก็มั่วๆไป ไม่งั้นเจ๊มาแบบ
ป้ามีบ่อมีบ่อ
เดี๋ยวพูดใหม่สิอ่ะ
ตก
ถ้าพูดอยู่นั่นน่ะ
<coughs> บ่อตกกุ้งยักษ์ บ่อตกกุ้งยักษ์
บ่อยักษ์หรือกุ้งยักษ์
<laughs> บ่อ บ่อมี บ่อมีกุ้ง
นี่ไงต้นนี้ก็ใหญ่นะนี่
โอ้โห
โอ้อลังการเลย
เหมือนต้นเบาบับเลยไหมแต่ว่าสูงมากเลยนะ
ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนเลย
อะไรอ่ะ ต้นยานองต้นไทรโอก ต้นไม้ยักษ์ป่าหมาก โอ้ป่ะ
ต้นตาเสือ ต้นพุงยักษ์
ตรงไหนที่มีต้นไม้คือเย็นค่ะ
เหรอ
จริง จะค่ำแล้วยังไม่ถึงที่พักเลย เดี๋ยวต่อไปหนูขับ
หลงอีกไหม เปล่าว่านี่ทุเรียนทุเรียน
เฮ้ยมันจะหลงเยอะเกินไป อันนี้ทุเรียนเหรอ พี่รู้ได้ไงอ่ะ ไม่เห็นมีลูกเลย รู้ได้ยังไงฮะ
ฉลาด
โอ้โห ใหญ่จริง ใหญ่ของแท้ โอ้โห
อันนี้ใคร
ฮะ
อันนี้ใคร
คุณลุงเจ้าของหรือเปล่า
เจ้าของต้นไม้
อืม
อันนี้เปล่าได้เรื่องนึงที่บุญชูอ่ะ
แต่เขาบอกมากางเต็นท์ตรงนี้ได้เลย ดูดิใหญ่ไหม
อันนี้เรื่องบุญชู
หมุนชูเลยวะ
จำไม่ได้เหรอ
เอาล่ะ
จำบุญชูไม่ได้
จำไม่ได้ อุ้ย ตกหลุม
มันเสียง
โอ้โห ใหญ่ของจริง นะคะคุณ
เออดูต้นไม้
ทำอะไร
ถ่ายที่ต้นไม้เลยโอ้ ไม่ได้เรื่องเลย
<laughs> ก็ถ่ายไปแล้วแล้วเธอทำอะไร เขามาถ่ายรูปต้นไม้กัน ฮะ นั่งทำอะไร นั่งทำอะไร นั่งทำอะไร
ไม่เฉย
อืม
เห็นว่าทำอะไร คุณไปยืนเลยเดี๋ยวถ่ายให้มา
เออเนี่ยพ่อ เหมือนเวลาเราเคาะผนังบ้านเราบ้านปูนอะดูดิดูฟัง ป้ามาดู
เนี่ยถ้าเขาเปิดประตูออกมาทำไง
เดี๋ยวป้าดูดิ น้องเสียงดัง เสียงมันแน่นๆน่ะ บอกไงอ่ะ ป้ามัน
สวยจริงทำไมเขาไม่ปลูกอีกอ่ะ
สวยมากเลยสี่ร้อยปีนะต้นนี้ ปลูกยังไงให้อยู่ได้นานขนาดนี้ ปลูกแบบนั้นแหละ แต่ห้ามตัด เนาะ โอ้ตายป้าไปเอาฝั่งนู้นเถอะ มีบ้านน้องพึ่งอยู่ <laughs> เกือบไปจับ ไหนดูหน่อยดิ ต้นนี้เหมือนมี ต้นหญ้าหรืออะไรเลยเต็ม เป็นคลองเหรอ
มีน้ำตกว่ะ
จริงอ่ะ
น้ำเยอะ
อุ้ย ป๋าเพื่อนป๋าตกใจแล้วนั่น
ไปอ่ะ
ใคร
น้องเงินน้องทอง
ใช่เหรอ
อืม ขึ้นไปแล้วนั่นตัวเบ้อเร่อเลย
เหรอ
เออ
ไหน
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามมันเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้ มีน้ำตกด้วยเหรอ ไม่ใช่คลองเหรอ แต่เหมือนน้ำตกจริงๆนะน้ำใสมากเลย อืม <laughs>
ไหลมาจากน้ำตะกี้วะโอ้ยมีปลาด้วยเหรอ
ตัวเล็กๆ โอ้ โอ้ อีการ้องดัง <coughs> ป้าป้าป้า
น้ำมันเจี๊ยบเลย
อืม <coughs> ตรงนี้น่าจะมีเหมือนแบบว่า มีเขามีต้นกล้วยแต่ว่าตรงนี้เขาน่าจะเผาต้นมะพร้าวแล้วก็เอามาทำถ่านนะ เป็นมะพร้าวแห้ง นี่ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงนั้น เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึกซะก่อน ให้แอคไง ไม่เจ็บ บอกอะไรอ่ะ สวยมาก อันนี้เป็นสีเขียวเหมือนอยู่เมืองนอกเลย
โอ้
โอ้ยสวยมาก
บ้านเหมือนเมืองนอกเลย
สวยมากป๊าป๊าไม่มีรถตามหลังเราเลยดีดี
เหมือน เหมือนนอก เหมือนนอกเมือง โอ้พระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีเลย
เราจะถึงเมื่อไหร่เนี่ยฮะ เอาวะ
ย่าบอกว่านึกว่าไปเมืองนอกแล้ว
อืม
ไปนอกเมืองอะ
โอเค อีกแล้วอ่ะ อุ้ยมันเหมือนแบบเบาเลยอ่ะ อุ้ยเบาแบบเหรอ ฟ้ามันเหมือนมีโพรงเลยอ่ะ พูดครับ นี่เริ่มจะเป็นสุทธิชัยยุ่นแล้วนะ
เนี่ยดูสิ
เออ
มาปะ
น่าจะโอ้โหสวยมากแบบว่า
เขามาสร้างบ้านเหรอ สร้างอะไรวะล่ะ โอ้ นี่ติดติดเลย อาร์ตอาร์ต
สวยมาก เย็นด้วย
เปิดแอร์
อ้าวเหรอ ขอบคุณนะ
นี่
ได้สิ่งนี้จึงเกิด
ตรงไปอีก สี่จุดเจ็ด กิโลจ้ะ
วิญญาณเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้
เราจะเห็นภูเขา
เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์
แล้วก็เห็นคนหล่อ
มีสัญญาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย มีนันทิ นี้คือวิญญาณฐิติสี่อย่างฐานที่ตั้งของวิญญาณสี่อย่าง ซึ่งพระองค์เตรียม
อุ้ย
เฮ้ย ลุงยิ้มหน่อยลุง
เป็นเครื่องผูก
เฮ้ยไม่ทักลุงเหรอ
พระองค์
นี่ไงลุง
ซึ่ง
นี่วันนี้ไม่มีเด็กๆมาหาลุงเลย
เออ
ลุงปิดร้านอ่ะ
อืม
พระองค์ตรัสว่าราธะ
ลุงหนีเที่ยวเนอะ
น่าพาเด็กๆมาด้วยนะ
อืม สวยมาก ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย <laughs> ไปมาตามมาตามมา ตามมาเร็ว มองมองเป็นลูกหมา ดูแล้วกันว่าลูกอะไร
อ๋อเขาขายหนู
อ๋อ นี่ลูกอะไรจ๊ะ ซูมอินจ้ะ ลูกหมา แปลงร่างเป็นลูกลิงเรียบร้อย
ก็มันกลัวเราอ่ะ
อุ้ยมันกินผัก มันกินตำลึงอ่ะพี
มันกลัวเราอ่ะ
่ มันกินตำ
มันกลัวอะดูดิ
มันยังเป็นลูกลิงอยู่เลยนะ
บายบายนะ
มันเป็นลูกลิงอ่ะ
บายบายนะจ๊ะ น่ารักดีว่ะ
มันเป็นลูกลิงเลยอ่ะนะคะว่าตูดแดงเลยอ่ะ
มันกลัวเราอ่ะ มันกลัวมันไม่มา
สวยจริง
แบบก็
อืม แต่เย็นแล้วนะเนี่ยปาว่าไหม ไม่มีหรอก มีแต่เขา แต่ตรงนี้ไม่เห็นลิงเลยว่ะป๋า อ๋อ วันนี้มาวันธรรมดา ร้านก็เลยปิด หมูกระทะที่มาพร้อมกับห้องพัก และจากุซี่ วิวภูเขาค่ะ อันนี้ส้มตำ กุ้งแช่น้ำปลา หมูกระทะ หมูกระทะค่ะ ไปค่ะ และวิวภูเขาช่วงค่ำคืน โอ้โห อุ้ยฟ้ามีดาวด้วยอ่ะ เลิศอ่ะ เงียบสงบมากเลย หมูกระทะ
หนูไหมเปล่า
กับวิวภูเขา และเธอ
มันไหม มันไหมเปล่า หมาอ้วน
โอ้ยบ่นอะไรตอนนี้เนี่ย <laughs>
เสียงดังอยู่ในป่าเนี่ย
พี่นั่นแหละ หนูอัดวิดีโออยู่
พี่จองพี่จองไปก่อนนะ
บ๊ายบายนะ <laughs> อ้าว พี่มันไปไหนวะ
ไม่รู้มันกลัวแก ไปเลย นั่งอีกเหรอ
เออเออเก้าอี้นี้นั่งสบายดีเหมือนกันนะ
อืม
ดีกว่าเก้าอี้ชายหาดป้าลงมานั่งเนี่ย
ต้องให้เห็นไอ้นี่ด้วยนะ
อะไร
ป้าย